วันนี้จะพามาชมที่นาแปลงใหญ่อีกหนึ่งแปลงนะคะ แปลงที่ดินของเราปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรนะคะ ก็คือจะปล่อยไว้แบบนี้เลยค่ะ มีด้านหน้าติดกับถนนดินนะคะ มีความกว้างของถนนอยู่ที่ ห้า เมตร และมีหน้ากว้างที่ติดกับถนนตรงนี้นะคะ อยู่ที่ สามร้อยสามสิบ เมตรค่ะเป็น สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเกดอีกเช่นเคยนะคะ จากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะค่ะ วันนี้จะพามาชมที่นาแปลงใหญ่อีกหนึ่งแปลงนะคะ แปลงที่ดินของเราปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรนะคะ ก็คือจะปล่อยไว้แบบนี้เลยค่ะ แปลงที่ดินของเรานะคะ ก็จะเป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงค่ะ เนื้อที่รวมอยู่ที่ ยี่สิบสาม ไร่ สอง งาน เก้าสิบสาม ตารางวานะคะ อยู่ติดกับถนนดินนะคะ มีความกว้างของถนนอยู่ที่ ห้า เมตร และมีหน้ากว้างที่ติดกับถนนตรงนี้นะคะ อยู่ที่ สามร้อยสามสิบ เมตรค่ะ เป็นแปลงที่ดินแปลงใหญ่ เป็นที่นาต่ำกว่าระดับถนนหน้าแปลงประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ รูปแปลงก็สามารถรับชมจากภาพมุมสูงได้นะคะ ทางทีมงานของเราก็จะตีเส้นสีแดงๆ เอาไว้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมเรียบร้อยแล้วนะคะ แปลงที่ดินของเราก็ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่บ้านหนองอุโรก หมู่ที่ หก ตำบลสำโรง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ อยู่ห่างจากตัวองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงมาก็ประมาณ เก้า กิโลเมตรนะคะ และอยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอโนนไทยโลตัสสถานที่สำคัญสำคัญของตัวอำเภอโนนไทยนะคะ มาก็ประมาณ สิบเก้า กิโลเมตรค่ะ เป็นแปลงที่ดินที่อยู่ระหว่างกึ่งกลางนะคะ ระหว่างอำเภอโนนไทยและตัวเมืองโคราชนะคะ จะอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาก็ประมาณ สิบเก้า กิโลเมตรเช่นกันค่ะ ท่านใดนะคะที่มองหาที่ดินที่จะมาขุดลอกเป็นโคกหนองนาทำไร่นาสวนผสมนะคะ หรือจะซื้อเพื่อจัดล็อกแบ่งขาย เก็งกำไรในภายภาคหน้าก็ได้นะคะ เป็นที่นาเหมาะสำหรับท่านใดนะคะที่จะมาทำเกษตรผสมผสานนะคะ ปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นอย่างเช่นมะขามเทศเพชรนนไทยนะคะ ได้นะคะ แปลงนี้ แปลงที่ดินของเรานะคะก็ไม่มีประวัติน้ำท่วมนะคะ อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตรนะคะ แปลงที่ดินของเรานะคะ ปัจจุบันนี้ยังไม่มีไฟฟ้าประปานะคะ หมู่บ้านไฟฟ้าประปาห่างมาประมาณ ห้าร้อย เมตรค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ อยู่ใกล้ๆแปลงที่ดินของเราประมาณ หนึ่งร้อย เมตรอะค่ะ มาสร้างเป็นบ้านสวนเอาไว้นะคะ เป็นที่ดินที่ไม่เปลี่ยวนะคะ เส้นทางเข้าออกก็สะดวกค่ะ อยู่ห่างจากถนนลาดยางเส้น สองเก้าศูนย์ เข้ามายังแปลงที่ดินของเราก็ประมาณ สอง กิโลเมตรนะคะ ย้ำอีกทีนะคะ แปลงที่ดินของเรานะคะ ก็เป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงเนื้อที่รวมอยู่ที่ ยี่สิบสาม ไร่ สอง งาน เก้าสิบสาม ตารางวา เจ้าของเสนอขายในราคายกแปลงนะคะ อยู่ที่ไร่ละ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ เป็นราคาที่แสนถูกมากๆเลยนะคะ มีด้านหน้านะคะ ติดกับถนนดินนะคะ มีหน้ากว้างที่ติดกับถนนอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ เมตรเลยนะคะ และมีแนวลึกแนวยาวจากหน้าแปลงถึงท้ายแปลงอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรค่ะ หากท่านใดสนใจแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเดินทางมาดูแปลงที่ดินของเราได้นะคะ พิกัดทางเราได้แนบไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือจะแอดไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้เช่นกันค่ะ ไลน์ของเราก็จะเป็น แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้าเก้าเก้า นะคะ หรือจะโทรสอบถามมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ ก็ได้เช่นกันค่ะ คลิปนี้เกดและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ